ขณะที่การถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันซึ่งประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ย้ำว่าไม่มีใบสั่งจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมยืนยันนะคะว่าจะพิจารณาในเรื่องของสำนวนถอดถอนนะคะว่าให้เป็นไปตามหลักกฎหมายด้วยค่ะมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ยืนยันว่าการพิจารณาสำนวนถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภานายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นดุลยพินิจของสนช.ซึ่งยึดหลักกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญโดยไม่มีคำสั่งมาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.หรือผู้มีอำนาจจึงไม่อยากให้มีการสร้างกระแสกดดันส่วนขั้นตอนการตอบข้อซักถามของคณะกรรมาธิการซักถามนั้นข้อบังคับการประชุมไม่ได้กำหนดให้ผู้ถูกกล่าวหาต้องมาตอบข้อซักถามด้วยตนเองแต่ตามหลักการเพื่อความน่าเชื่อถือผู้ถูกกล่าวหาก็ควรจะมาชี้แจงข้อซักถามด้วยตนเองแต่หากจะมอบหมายให้บุคคลอื่นชี้แจงแทนก็สามารถทำได้แต่ต้องขออนุญาตจากประธานก่อน ประธานสนช.ยังเปิดเผยด้วยว่าวันนี้เวลา 11 นาฬิกาคณะกรรมาธิการซักถามจะมีการประชุมเพื่อประมวลและจัดหมวดหมู่คำถามที่สมาชิกสนช.ส่งประเด็นเข้ามาโดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 15 มกราคมซึ่งเป็นวันซักถามคู่ความในสำนวนคดีของนายนิคมและนายสมศักดิ์ค่ะ